สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับมาวินอินดี้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับตอนที่ 3 ของการ preview ทีมฟุตบอลทีมชาติของยุโรปในการแข่งขันยูโร 2024 นี้นะครับ จะเป็นของกลุ่ม C บ้างนะครับซึ่งประกอบไปด้วยประเทศสโลวีเนีย เดนมาร์ก เซอร์เบีย และอังกฤษนะครับ นะคือ การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 กลุ่มแบ่งเป็น กลุ่ม A B C D และ E แล้วก็ F นะครับสำหรับตอนที่ 3 นี้นะครับ จะเป็นคิวของกลุ่ม C บ้างนะครับ ประเทศแรกสโลวีเนีย หลังจากที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงอาร์เซนอลเนื่องด้วยผลงานโดดเด่นกับแอร์แบร์ไลซิกทำให้สายตาจับจ้องไปที่เบนจามินเซสโกกองหน้าวัย 20 ปี ที่ยิงได้ 5 ประตูจาก 9 นัดในรอบคัดเลือกกว่าจะพาสโลวีเนียไปไกลแค่ไหน ตลอดรอบคัดเลือกสโลวีเนียใช้ระบบ 4-4-2 โดยมีอันดรัส สโปล่าเป็นคู่หูแดนหน้าของเซสโกและเล่นบอลได้ไดเรกรวดเร็ว แข็งแกร่งในเกมสวนกลับ และประสบความสำเร็จในการตั้งรับต่ำสโลวีเนียจบภารกิจในรอบคัดเลือกด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่มรองจากเดนมาร์กเพียงแค่ในเรื่องของ Head to Head แต่ทีมของกุนซือมัสยาส เค้กคงจบแค่รอบแบ่งกลุ่ม เดนมาร์ก หลังจากที่ไร้กองหน้าดาวเด่นมานานหลายปี ในที่สุดเดนมาร์กก็ได้ตัวรามุส ฮอยลุนหัวหอกหนุ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้นมาเป็นตัวหลักหลังได้พิสูจน์ศักยภาพในอังกฤษและตอนนี้เขาจะต้องวัดฝีเท้าอีกครั้งที่เยอรมัน เดนมาร์กใช้เกือบทุกแผนในรอบคัดเลือกทั้ง 5-3-2 จนถึง 4-3-3 โดยกุนซือคัสเปอร์ ยุชมัน มักปรับแต่งเทคนิค ตามคู่ต่อสู้ที่เผชิญหน้าด้วย แต่รูปแบบการเล่นยังคงเหมือนเดิมคือ การครองบอลและต่อบอลสั้นเป็นหลัก ด้วยแนวรับที่แข็งแกร่ง แผงมิดฟิลด์ที่มีคุณภาพ และแนวรุกที่พึ่งพาได้ทำให้ทัพเดนหน้าจะรอบผ่านรอบแบบแบ่งกลุ่มไปได้ ทีนี้ที่เหลืออาจจะต้องไปลุ้นกับสเปนหรืออิตาลีในรอบน็อกเอาท์และอาจหยุดอยู่ที่รอบ 16 ทีมสุดท้าย เซอร์เบียยังพึ่งพาประตูของอเล็กซานเดอร์ มิคุโดวิชต่อไปถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะย้ายจากอังกฤษไปเล่นในซาอุดิโปรลีกก็ยังรักษาผลงาน 43 นัด 39 ประตู ให้สโมสรและทีมชาติในฤดูกาลนี้ เซอร์เบีย เล่นในระบบ 3-4-2-1 โดยที่มิโดวิชเป็นกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีดูซาน ทาดิชกับซาซาลูคิสสนับสนุนอยู่ด้านหลัง และเซอร์เก้ มิเลนโควิช ซาวิชช่วยในเรื่องความแข็งแกร่งในแดนกลาง และสลิป คอสติชมาพร้อมกับความเร็วในตำแหน่งวิงแบ็ก โอกาสผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ขึ้นอยู่ที่นัดสุดท้ายกับเดนมาร์ก และคาดว่าจะจบที่รอบแบ่งกลุ่ม อังกฤษ ในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาผู้เล่นดาวเด่นของอังกฤษคงเป็นแฮร์รี่เคนฮะและในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คงไม่ต่างไปจากเดิม และแตกต่อกองกลางดาวรุ่งจากเมืองเบอร์มิงแฮม จูดเบลลิงแฮม ได้สถาปนาตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์นับตั้งแต่ที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปอยู่เรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คือสตาร์อีกคนหนึ่งที่น่าจับตาของสิงโตคำราม ภายใต้การคุมทีมของแกเรต เซาเกต อังกฤษเล่นฟุตบอลอย่างมีแบบแผน และทำได้ดีในหลายทัวร์นาเมนต์ด้วยระบบ 4-2-3-1 และ 4-3-3 ในหนนี้หมายเลข 10 อาจเป็นจูดเบลลิงแฮม หรือฟิลโฟเดน แฟนสิงโตคำรามติดตามผลงานตั้งแต่ฟุตบอลโลก 2018 ซึ่งทีมคว้าอันดับ 4 ที่รัสเซียและรองแชมป์ยูโร 2020 ขณะที่ฟุตบอลโลก 2022 จบที่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่โอกาสดวลกับฝรั่งเศสในรอบตัดเชือกจะเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม C นะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นของกลุ่ม D นะครับ ซึ่งประกอบด้วยโปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย และฝรั่งเศสนะครับ ก็ ฝากอีกครั้งนะครับว่าการพนันนะ ไม่อย่าเล่นเป็นอันขาดนะครับ การกีฬาช่วยให้ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูกีฬาเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ไปเล่นพนันจนหมดตัวนะครับ อันนี้ขอเตือนไว้ด้วยนะครับ เรารณรงค์กันมายาวนานแล้วนะครับ ในเวลามีการแข่งขันต่างๆมา ก็ ขอให้ทุกคนเล่นดูกีฬาอย่างมีความสุขนะครับ ต้องขอขอบคุณหนังสือนิตยสาร Star Soccer สำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ